สวัสดีครับเพื่อนๆ ผม Wanoi เกมเมอร์ คลิปนี้ผมจะมาสรุปเนื้อเรื่อง ดราก้อนบอลแซด The Movie ตอนการกลับมาของคูลเลอร์กันนะครับ Big Gate Star ภายนอกโลหะเหลวของดาวได้ห่อหุ้มรอบๆ ดาวนาเมกดวงใหม่ ซึ่งมันดูดซับพลังงานของดาวดวงนี้ไปด้วย เดนเด้ซึ่งปัจจุบันเป็นพระเจ้าของโลก สัมผัสได้ถึงชะตากรรมของผู้คนบนดาวของเขา จึงเรียกหาโกคูเพื่อขอความช่วยเหลือ โกคู โกฮัง อูรอน คุริลิน ยาจิโรเบ้ ท่านผู้เฒ่าเตาและพิคโคโล มาถึงและพบกับกองทัพหุ่นยนต์ที่นำมาใช้บนดาว เพื่อจับชาวนาแม็กไปเป็นทาส ซึ่งพวกเขาวางแผนที่จะใช้เป็นเชื้อเพลิงชีวภาพสำหรับบิ๊กเกตสตาร์ โกคูเรียกร้องให้หุ่นยนต์ออกไปอย่างสงบ แต่หัวหน้าของพวกมันก็ปรากฏตัวขึ้นและระบุว่าตัวเองคือคูลเลอร์